ข้อคิดแนวธรรมเรื่องหลวงปู่มั่น ส่งพระลูกศิษย์ไปปราบผี ปกิณกธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จากหนังสือรำลึกวันวาน เขียนโดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ เมื่อครั้งท่านพระอาจารย์ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พำนักอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณ มีหลวงตารูปหนึ่ง สมัยหนุ่มเคยเป็นโยมอุปถากท่าน ไปนมัสการและอยู่ปฏิบัติธรรมด้วย ผู้เล่านั่งถวายงานพัด ท่านพระอาจารย์ถามหลวงตารูปนั้นว่า เคยไปบ้านนาหมีนายูงไหม ปัจจุบันคงเป็นอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เคยขอรับกระผม เป็นอย่างไรความเป็นอยู่ของเขา พอมีกินมีใช้ไหม ก่อนหน้าเราจะไปเชียงใหม่ เราพักอยู่แถวน้ำโสมท่าบอ คือบริเวณอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี และอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ท่านเล่าว่าสมัยนั้นเคยมีชาวบ้านมาหา และกราบเรียนว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปอยู่กับพวกกระผม ไปตั้งหมู่บ้านใหม่ที่ดงนาหมีนายูง พวกกระผมจะไม่ให้ท่านพระอาจารย์ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอดอยาก จะผลัดเปลี่ยนกันลงมาเอาเสบียง ยุคนั้นเต็มไปด้วยป่าดงพงพี ไข้ป่าเอ่ย อสรพิษเอ่ย เสือโคร่งลายพาดกลอนเอ่ย พูดผีเอ่ย มีเป็นธรรมดา หลวงตารูปนั้นถวายคำตอบว่า เดี๋ยวนี้เขาเป็นบ้านเป็นเมือง มีกินมีใช้แล้ว วัดก็เป็นวัดโดยสมบูรณ์ ผู้คนมีธรรมะเป็นประจำตั้งแต่นั้นมา ท่านเล่าต่อไปว่า เหตุอะไรจึงมานิมนต์ เขาเล่าว่า อย่างอื่นไม่กลัว กลัวแต่ผีอย่างเดียว ธรรมดาสัตว์ป่าจะเป็นช้างหรือเสือ กลัวไฟกับกลัวมนุษย์ หากเห็นไฟและได้ยินเสียงมนุษย์ มันจะหลีกหนีห่างออกไป แต่ผีนี่สิ ยิ่งแย่เหมือนยิ่งยุ เป็นตัวเป็นตนเหมือนคน ห้อยถุงย่ามไว้ มันมาปลดทิ้ง มาเข้าไว้ มันมาเททิ้ง อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เห็นตัว พวกเราติดไฟไว้ มันเข้ามาเอาฟืนออก เราถือพระอิโต้เข้าไปจะฟันมัน มันวิ่งหนี เราซัดฟืนใส่มัน มันกลับซัดฟืนมาหาเรา นี้ถ้าเราเฝ้าทัพคนเดียว แต่พอหมู่กลับมามันก็หายเข้าป่าไป เป็นอยู่อย่างนี้ ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์ช่วยปราบผีด้วย ท่านพระอาจารย์ว่า เราก็แปลกใจเหมือนกันเพราะเหตุการณ์อย่างนี้ยังไม่เคยพบ ส่วนสัตว์นั้นไม่น่ากลัว ติดไฟไว้จ้างก็ไม่เข้ามา ยิ่งช้างถ้ามีขวดเปล่าหรือกระบอกเล็กๆเป่าสัญญาณขึ้นแค่นั้นก็วิ่งจนป่าราบพนาสูญไปเลย เพราะมันสำคัญว่า เสียงสไนของนายพรานช้าง ท่านพระอาจารย์มั่นปรึกษากับศิษย์ว่า ใครจะไปปราบผีครั้งนี้ พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ รับอาสา โดยชวนพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรไปด้วย พร้อมด้วยพระสหจรอีกสี่รูปรวมเป็นหกรูป ก่อนออกเดินทาง ท่านพระอาจารย์เตือนศิษย์ให้มีสติ เจริญพระพุทธคุณและกรณียเมตสูตร แล้วกำหนดจิตเป็นปริมณฑลสามรอบใกล้ตัว และกำหนดให้เป็นปริมณฑลห่างออกไป และห่างออกไปอีก กำหนดเจริญกำแพงเจ็ดชั้นด้วยบทว่าพุทโธธัมโมสังโฆเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ส่วนชาวบ้านให้เขาตั้งอยู่ในสรณะและศีลห้า ก่อนนอนให้เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ครั้นเดินทางไปถึงที่พัก เห็นแต่ร่องรอยผีมารบกวน จัดสถานที่พักแล้ว นับแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ผีพวกนั้นหายเข้าป่าไปเลย ปกติ ท่าน คือหลวงปู่มั่น ไม่เคยส่งเสริมในเรื่องนี้ นอกจากมีเหตุ ศิษย์ส่วนมากจึงไม่ค่อยรู้เรื่อง